เป็นเกมที่สนุกนะ เป็นทีมใหญ่เราทีมเขามีคุณภาพ ตัวผู้เล่นเขาก็เอาจริงๆเขาก็คุณภาพเขาดีมากกว่าเราทั้งตัวไทยและต่างชาติอะไรเงี้ยเกรดของความสามารถของผู้เล่นอะไรเงี้ยแต่มันก็อยู่ที่วิธีการกับหัวจิตหัวใจ2อย่างที่เราจะเอาต่อสู้กับเขาได้ วันนี้เราเล่น 4-4-2 diamond เขาเรียกกลาง 4 คนเป็น diamond มีแจ๊บรับคนหนึ่งแล้วก็ซ้ายขวาเป็น เจิ้นกับคอนเนอร์ แล้วก็ข้างบน กลางลูกเป็นคานยุก
มาเลยมาเลยเกไม่มีอะไรสงกรานต์มีอะไรมันบังธรรมดา
ไอโอ๊ตได้ไป warm ยัง warm ใช่ไหม
ข้างในมาด้วยข้างใน
แล้วก็เปลี่ยนแก้เกมเอาจีดี้ออกแล้วก็เอาโอ๊ตจักรพงษ์แสงมะฮุงลงไปเล่นเป็น3เซนเตอร์แบ็ก เน้นเกมรับแล้วก็รอโต้ไม่ใช่ว่าเราพอใจที่สกอร์ที่เรานำอยู่ 2-1 นะแต่หมายถึงว่าเราต้องเน้นเกมรับเพื่อความชัวร์แล้วก็รอโต้เอาเราก็อยากจะยิงประตูที่3ที่4ได้แหละแต่เพื่อนเราต้องเน้นเกมรับเพื่อนเราไม่อยากจะเสียประตูที่2มีสมาธิในเกมรับดีๆเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน
ทุ่มอะไรเปล่ายกอะไรล้ำหน้าไม่รู้
โอเคต้องบอกว่า โอเค เช่นกันเนาะเดินเข้าไป สวัสดีครับ เอ้ยจะพยายามเฮ้ยหรือว่าจะเปลี่ยนใส่เสื้อสุขศศิศแล้วแปลแฟนบอลแล้วเอาสุขนี้เป็นสุขศศิศเป็นแฟนบอลไปเลย
ก็ได้นะ แต่ก็ต้องเปลี่ยนอีกเหรอ
ฮะก็บอลเปลี่ยนแต่ไม่แต่ตอนนี้ก็อย่างนี้ก่อนสัมภาษณ์แฟนบอลเลยเอาไหมแต่เดี๋ยวต้องขอบคุณแฟนบอลเสร็จก่อนนะ
ได้
ไป ครับพี่ ครับ ขอทางหน่อยครับเดี๋ยวขอปีนขึ้นไปหน่อยครับ
ก่อนปีนขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยว นี่สุขศศิครับแฟนเพจ
ได้ปะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเปลี่ยนเสื้อก่อน
อ๋อรายการสุขศศิ
ถ่ายรายการเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมถามความรู้สึกในเกมนี้ครับเป็นไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพูดเลยครับ
ตอนแรกเอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลยอ่ะสุขศศิศ EP นี้นะครับเรามาเป็นความสุขของศศิศอย่างหนึ่งนะครับเราเอาบรรยากาศหลังเกมเรามาพูดคุยกับแฟนฟุตบอลฉลามชลชลบุรี FC กันว่าเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างหลักๆ คือวันนี้เราชนะการท่าเรือได้แล้วเราก็สามารถขึ้นไปเป็นที่2ของตารางณเวลานี้นะครับเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของหลายๆคนกันเลยเอาสั้นๆพอ EP นี้อ่ะเป็นไงบ้างพี่
ดีใจมากครับสะใจมากกับเกมนี้นะครับเราหวังไว้ลึกๆสุดท้ายเราก็ทำได้ในบ้างครับ3แต้มครับสู้ๆชลบุรีครับผม
โอเคครับผมครับ ไปไหนมาขึ้นมา
สุดมากครับ
ครับ
ก่อนเซ็นพูดอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
รู้สึกยังไงกับ3แต้มวันนี้บ้างพูดมองหาพี่เขาเลย
ใจสู้มากครับ สุดยอดมากเลยครับเต็มที่ สุดยอดครับ
ถึงก็ขอลายเซ็นกันเลยทีเดียว
ครับผมครับ
นอนดูทุกคืนเลย
ขอบคุณครับ
การทีมเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
นะครับ
เอาเนี่ยให้เขาเซ็นด้วยเนี่ยเอา
สัมภาษณ์แล้วเซ็นหน้าดู
ขอบคุณครับ
นอนดูทุกคืนเลยเนี่ย
ดูอะไรครับดูอะไรครับ
ดูสุขศศิครับ
ไป
สุขศศิครับผม
ตรงนี้ไป ไม่เคยขึ้นเลย
ไม่เคยขึ้นเลยนะครับ
ไม่รู้จ้ะ ขอนั่งด้วยครับ
ครับผม
รู้สึกไงบ้างครับเกมนี้หลังจากจบเกมมีความรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีพี่ก็ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้อะเกมนะเพราะว่าปกติผมมาก็ วันนี้พี่เปิดเท่าไหร่50ป่ะ
ใช่50
แต่คนผมว่าเกิน50นะ
แล้วรู้สึกไงที่เราได้3แต้มวันนี้เจอทีมใหญ่อย่างท่าเรือ
ดีใจแน่นอนพี่ชาย
น้ำตาจะไหลเลยอ่ะ
อยู่แล้วพี่ชาย
โอเคขอบคุณมากครับ
พี่ชาย
สวัสดีครับ
เราคือชลบุรี
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้เราชนะท่าเรือ
ดีใจมากมากแบบมากมากเพราะว่าเราจะขึ้นรองจ่าฝูงแล้ว แล้วก็ อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นแชมป์
อ๋อแล้วคาดหวังกับสโมสรยังไงบ้างผลงานของทีม
เขาเล่นดีตอนนี้คือเล่นดีตลอดค่ะไม่ว่าจะเล่นยังไงคือขอให้เต็มที่ แพ้ชนะก็คือเชียร์อยู่แล้ว แต่ก็อยากให้ชนะไปเรื่อยๆ
โอเคขอบคุณครับ
บอลครับบอลครับ
ครับ
สุดยอดครับ
ครับผม พี่แป๊บนึงพี่คุยกับกล้องหน่อยครับเป็นไงบ้างวันนี้เราได้3แต้มพี่รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากๆครับวันนี้
ครับ
ไม่รู้ว่ายูเขาไปกินอะไรมานี่ทุกนัดยิงทุกนัดตอนนี้
ครับ
สุดยอด
และคาดหวังกับทีมยังไงบ้างครับคาดหวังจากตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่2แล้ว
ผมคาดหวังถึงแชมป์แล้วตอนนี้
แชมป์เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
จะไม่เป็นการกดดันไปหน่อยเหรอ
ตอนแรกไม่ได้หวังเลย
ครับ
ตอนนี้ พอเห็นระบบอย่างนี้แล้วนึกถึงแชมป์แล้ว
โอเคขอบคุณมากครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ทีมขึ้นอยู่อันดับ2ของตารางละ
ดีใจครับ เชียร์มันดีครับ
เชียร์มันดี
น้องขึ้นมาเล่นได้ดีมากเลยครับ
ฮะ ฝากอะไรถึงนักเตะในทีมครับเชื่อมั่นเลยว่านักเตะในทีมดู EP นี้อยู่แน่นอน
สู้เต็มที่ครับอยู่เคียงข้างตลอดครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ติดตามสุขศศิศงั้นเดี๋ยวพูดถึงในรายการสุขศศิศนะครับเป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจบเกมวันนี้
โหรู้สึกแบบดีใจมากสะใจมากครับคือขึ้นมาอยู่อันดับ2นี่คือแบบผมชอบแบบภูมิใจมากดีมากแบบความรู้สึกมันสุดยอดมากเลยครับคือ ตั้งแต่ติดตามชลบุรีมานี่ไม่ผิดหวังเลยครับคือ จะแพ้จะชนะผมก็ตามเชียร์ครับ
เชียร์ต่อไปว่างั้นเถอะ
เชียร์ต่อไปครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับผม
ขอบคุณนะพี่
ได้ครับ1 2โอเค
ลงสุขศศิศด้วยนี่พี่
ใช่ลงสุขศศิศมีอะไรอยากพูดไหมพูดในรายการหน่อยจบ
สุดยอดมากครับวันนี้
ว้าวสุดยอดสุดยอด
อยู่ที่2แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้สบายใจขึ้นครับเพราะว่าที่3ที่4ก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
คิดว่าจบฤดูกาลนี้ชลบุรีจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่
หวัง AFC ครับ
อ๋อ AFC ก็คือที่2
ใช่ครับ
อ๋อโอเคสวัสดีครับหวังเหมือนกันเลย
ที่2ที่3เลยพี่ได้หมดครับ
ครับ
แฟนคลับตามไปเชียร์
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่บอล
เอา นะครับ ได้ครับ
พี่ขอพุ่มแมลงด้วย
เอาถ่ายให้มากัน
เอาแล้วใครถ่าย
พี่ถ่ายให้พี่ถ่ายให้มา
มีแมลงเหรอ บูมแมลงก็ได้อ่ะขอบคุณค่ะ
บูมแมลงนะ4คนนะ
แป๊บนึงไม่เกิน2 นาที โอเค อ่ะครับ เร็วแนนเขาโทรมาตามแถลงข่าวแล้ว
1 2 3
ไม่เขาตามบอลแถลงข่าวเดี๋ยวบอลแถลงข่าวก่อน
เอาเหรอ งั้นเราจะเบรกไว้ก่อนตอนนี้ไหม
เบรกก่อนเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน ไอ้เนี่ยวันหนึ่ง2รายการนี่กูปวดหัวจริง เสียงครับ
ไอ้เดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่ยังไงเนี่ย
ก็ขยันไงทำทั้งสุขศศิทำทั้งอินไซต์ชาร์ก
เนี่ยแฟนคลับรออยู่นี่
อ่ะสวัสดีครับทุกคน พูดถึงความรู้สึกวันนี้นะครับหลังจากจบเกมเป็นไงบ้างครับมีความรู้สึกไง
ยอดเลยครับ
ยังมันอันนี้
ยังมันเลย
อันนี้แฝด
ยังมันเลยครับ
ตอน
มาเชียร์ทุกแมตช์เลยเนี่ย
เลิกจริงไหมครับ
จริงจริงทุกแมตช์เลย
ขอบคุณแทนนักเตะทุกคนด้วยนะครับตอนเสมออยู่ 2-2 นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมว่ายังไงก็ยิงได้ ผมแน่ใจเลยว่ายังไงยิงได้
คือมีความเชื่อมั่น
เด็กชุดนี้สุดยอด
แล้วพอจบเกม 3-2 อ่ะแล้วตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ 2 แล้วความรู้สึกที่เราห่างหายจากอันดับต้นๆของตารางมาเนี่ยตอนนี้เรามาอยู่ที่ 2 แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ดีใจมาก เชียร์ตั้งแต่สนามเก่าจนถึงสนามใหม่
นี่ฝากอะไรถึงน้องๆนักฟุตบอลนักเตะในทีมหน่อยครับเพราะว่าเขาดูอยู่แน่นอน
โอ้ปีหน้านี่แชมป์ครับ ปีนี้เราก็หวังอยู่แล้วแชมป์เนี่ยแต่ปีหน้าเนี่ยแชมป์แน่นอน เชียร์ทุกแมตช์ก็ไม่ต้องกลัว
อ่ะน้องๆมีใครพูดอะไรถึงนักเตะในทีมหน่อยครับ
เดี๋ยวมาฝากถึงพี่ยู
ฝากถึงพี่ ยูบยองซูครับ
เอางี้งั้นบอลปิดรายการสุขศศิศเลยปะเพราะตอนนี้ต้องรีบไปแถลงข่าวก็คือสุขศศิศ EP นี้วันศุกร์นี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับพอดีเอาตรงๆปะไอ้เจ้าของรายการมันคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกนะตอนนี้ <laughs> แล้วบวกกับบรรยากาศวันนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นมันก็คือความสุขของผมเองมันเป็นความสุขที่เราได้3แต้มด้วยแล้วเราก็ได้ขึ้นไปอยู่ที่2ของตารางตอนนี้เราก็ต้องทำงานกันอย่างหนักแหละครับกดดันไหมก็กดดันแต่เราก็ต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะให้มันอยู่อันดับหัวตารางไปเรื่อยๆเพราะมันยังหนทางอีกยาวไกลครับเหลืออีกประมาณ10นัด
เดี๋ยวนี่มึงก็พากูปีน
ก็จะไปห้องแถลงข่าวเขาโทรมาตามแล้วเนี่ยเป็นไงพบกันใหม่ EP หน้านะครับสุขศศิศขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับผลิตภัณฑ์กีฬา FBT บริษัทโรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ตดิ้งกรุ๊ปนะครับแล้วก็ลาวันทรานสปอร์ตรถสไลด์ออนรถสไลด์ทั่วไทยรถสไลด์24 ชั่วโมงนะครับ085 166 6366ไปแล้วครับเหนื่อยเข้าห้องแถลงข่าวก่อนบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าชน
เย้
เหมือนเดิมนะครับสำหรับกฎกติกาการแจกเสื้อสุขศศิศหรือเสื้อตัวที่ผมใส่อยู่นี้ง่ายๆครับเพียงแค่แชร์คลิปนี้จาก YouTube แคปหน้าจอการแชร์ไปโพสต์ในเพจทาง Facebook ของคลิปนี้5คอมเมนต์ที่ถูกใจพวกเราจะได้รับเสื้อสุขศศิศไป5รางวัลครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ในช่องทางของเราทั้ง YouTube และเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ